แค่เมตตาอาจารย์ให้ก็โอเคแล้ว
โยนแบบไม่มีเยื่อใยเลย ของแท้โยนปู่เปิ้ลภาพนี้ละ เดี๋ยวไปใส่กรอบให้ก่อน
เห็นตั้งแต่นั้นแหละ นานๆเห็น
อืม
นานๆเห็นเป็นงั้นแหละ
ภาพนี้มันเป็นภาพเดียวกับอันนี้หรือเปล่าปุ้ม
เฮ้ยล่วง
ภาพนี้กับภาพนี้อันเดียวกันเนอะ
อันเดียวกันอันเดียวกัน
อันเดียวกันเพียงแต่ว่าสร้างมาคนละรูปแบบ
เขาไปทำสีเฉย
เชื่อไหมเหรียญเวลาโยนอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ใช่
แต่เวลาแบบ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เป็น
พอล่วงมาปุ๊บเป่งเลย
<laughs> จริงครับ
เรียบร้อยจมูกหัก เนี่ยอย่างเงี้ยหยิบมาดูไม่เป็นไร
นึกว่าหลวงปู่ไปทำธุระข้างนอก
อันนี้มาจากไหนนี่
ชลบุรีครับ
เอาแค่นี้
พอดีมี พี่ๆในกลุ่มเขาอยาก ให้หลวงปู่จานให้ผมก็เลยรับปากเขาแล้วก็จะเอาไปแบ่งเขาอีกทีหนึ่ง
อืม ได้
เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่มีเวลามาพี่
อืม
ผมก็ค่อนข้างมาบ่อย <laughs> มาบางบางทีก็มาเอาพระกับพี่กบบอวินเงี้ยมาใส่ผมก็มารอรับพระกลับเลย
อืม นี่ยกลังลังเท่าไหร่
อืม
กี่หมื่น
เออราราคาจองมันสองหมื่นห้าเขามีเปอร์เซ็นต์แล้วให้เหลือสองหมื่นพี่
อืม
แต่ถ้าไปรอตอนพระออกก็สองหมื่นห้าเป๊ะเลย <laughs> อันนี้ผมผมจองไว้ไงพี่ ผมก็เลยเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ลดให้อยู่แล้ว
นั่นเล่นพระ สายนั้นไม่ตาบ้าง
ครับ
สายนั้นไม่ตาพระแรง
มีอูอีกหลายรุ่นเลยครับของปู่เนี่ยผมก็จองไว้อยู่
แล้วตอนนี้ เดินแล้วไม่ตามมาแรงแรงมาก บอกว่า
เหรียญเหรียญไข่เจ็ดรอบโอ้โหราคาดีมากเหรียญไข่เจ็ดรอบอ่าอ่าเสมาหลังลายเซ็นโอ้โหราคา สุดจริง
ใช่
เนื้อเงินเนื้อเงินเนี่ย เกือบเกือบเจ็ดแปดพันแล้วตอนเนี้ย
อ่ะหมดแล้ว
เขาสายนามิตาเหรียญตะกั่วเฉยๆเสกเมื่อวาน
อืม
ประมูลทำบุญแสนสาม
โอ้ เมื่อเมื่อวานนะครับ
แม่วันที่สิบเจ็ด
อ๋อ
เหรียญเดียวแสนสาม
โอ้โห
พระกุศลเนี่ย
ยอด เป็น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 เนื้อตะกั่ว
เป็นตะกั่ว
โอ้โห แสนสาม
แสนสาม
โอ้โหนี่นี่ถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยผมว่าหลายแสนนะเนี่ยมีมีมีเพจเขาเขาได้ทำไหม
มัน เขาอันนี้ทำทำให้ผู้ร่วมบุญ
อ๋อ
เนี่ยคณะเมตตาสร้างมาทั้งหมด ทั้งหมด แทงนงแทงน้ำห้องนงห้องน้ำถนนหนทางเนี่ยทั้งนั้นเลย
ครับผม
ต้นมงต้นไม้ที่เห็นเนี่ยทีมเขาเป็นคนทำทั้งหมด
อืม
เขาเลย
ใช่ครับ
ทองคำออกมาเนี่ย ทองคำเขาน้ำหนักสามบาท
อ๋อ
ตอนนี้ก็ประมาณห้าแสน
ก็
โอ้โหสุดยอดสุดยอดจริง
เนี่ยประมูลเนี่ยล่าสุดที่ผมพี่ไลฟ์สดอยู่เนี่ยว่า นี่ให้ดู ประมาณ เนื้อตะกั่ว
มองบ่เห็น
แสนสาม เนี่ยเป็นสมเด็จรุ่นนี้
อ๋อ ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่มีมีมีคนลงในกลุ่มอยู่
แสนสาม
โอ้โห
แสนสาม พาเขาแรงแล้วก็ สร้างน้อย พระสร้างไม่ถึงพันองค์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
น้อยน้อยมาก
เนี่ยต้องออก คือถ้าหลวงปู่จำไม่ได้ท่านจะไม่ค่อยรับ แล้วก็ บางคนหาว่าท่านดุหรือว่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคือลึกๆคือท่านกลัว
ผมว่าอืม
คือท่านอายุมากแล้วเนาะ
ผมว่าหลวงปู่ท่านเมตตานะเวลาผมมาแต่ละทีเนี่ยหลวงปู่คุยกับลูกศิษย์ทุกคนเป็นกันเองหมดเลยแต่เวลาเวลาที่ผมมาผมว่าหลวงปู่เมตตามาก